สนับกระส่ซองแคดีซาร่าสนะพี่น้องเมื่อนี้แคทกับกำลังเดินทางไปเพื่อนแจกนะพี่น้องเพื่อนแจกอยู่บ้านคํำแห้งเมืองแซบุทองแ่งสวรส์นในเขตนี่นะพี่น้องเดี๋ยวแคทิืภาพพี่น้องไปเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่เพื่อนแจกนะพี่น้องว่าจะเป็นแบบใดไปเบิ่งกันเลยนะพี่น้องเดี๋ยวจุกหน่อยแคทก็บฮอตแหละ ังกับปรยากดีไปในน้าพี่น้องจะคุ้มเทางแดกมีแต่คุ้มพนโตค่าก๋เศ้าคือสินนพี่น้อต,ตอนนี้แคสกากาลังขี่รถเขาไปอยู่ในทางเวขาวบานคาแหงนอพี่น้องกลังเขาไปบนันคาแหงเขาไปหี่กับว่าหกกิโล ประมาณหกกิโลเมตรพี่น้องรถกระชิมันเต็มตีงแล้วพี่น้องขัวทางกับอะไรอะไร้งคือลายคือมันลายห้ามขนาดส่วนยางแล้วมันี่อันนี้เม็นบำเแ็ญบาทนะเคยเขามาครั้งแรกแล้วพี่น้อง ทางเวนะคะยังยังใกล้เต๋ดอยู่กินเงินปุ๊บทางเข่าบ้าเลยเนาะพี่น้องเข่ามาในบ้านเลยนะพี่น้อง ลงไปกะใส่ผ้าปิดปากนะพี่น้องป้องกันพญาติโควิด -19 โชก้โซกนี่โซกนี่โใส่ผ้าปิดปากเนี่ยมาดูะกำลังสิเขาไปเลื่อนเจกนะพี่น้องไม่เห็นโซกเลยเตือนจุดลงนะ

กำลังกินข้าวทอดทอดหมูเหรอคะขวามูนะ กินแล้วเลยนะพี่น้องทีไปซอยวิ่งเผื่นทั้งทั้งครัวผัวพี่น้องเดี๋ยวแค่สิพาพี่น้องไปหลอกเบิร์เป็นค่ะบรรยากาศเรียนครัวนะพี่น,ออน,น,น,อนออ้อง

โซโซคำโซคำนำมาดูแคสกับมงลังทั้งเหนื่อยทั้งเหนียวพี่น้องหลังจากไปทั้งเพื่อนทัวเลยแล้วก็มาทั้งหนาบ้านแล้วก็มาลังท้าแม่แคสอยู่ทั้งขังเหื่อไก่กับเพยื่อเจ้งขังนะพี่น้องอ่อนแห้งพี่น้องเลย มือนี่กะมาสีขนนะพี่น้องนี่แม่แคทลวกะบาวิและกะน้องทรายนะพี่น้องเป็นโซ่อากาศก็ฮอนแห้งพี่น้องตอนนี้แคทกะออกมาจากเพื่อนจแจกนะพี่น้องเพื่อนบุญแล้วกำลังสีเดินทางไปธาุโผล่นะพี่น้องแคทสภาพพี่น้องไปหล่อส้มเบิง